ดูแลใจไม่ให้หมดไฟ พลังใจเล็กๆ ที่แม่เลี้ยงเดี่ยวสร้างได้ทุกวัน ในทุกวันที่แม่ต้องลุยคนเดียว ไม่มีใครเห็นว่าแม่เหนื่อยแค่ไหน แม่ที่เลี้ยงลูกลำพัง ไม่ได้แค่ขาดคนช่วย แต่บางทีก็ขาดเวลาที่จะดูแลใจตัวเอง สิ่งเล็กๆ ที่ช่วยให้ใจแม่ฟ้าไม่มอดคือ 3 อย่างนี้ค่ะ Journaling เขียนระบายความรู้สึก 5 นาทีทุกวัน ไม่ต้องสวย แค่ได้เขียนก็เบาใจ พูดกับตัวเองดีๆ ทุกเช้าแม่ฟ้าจะพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว หาความสุขเล็กๆ ทุกวัน แค่นั่งจิบกาแฟเงียบๆ ดูลูกหลับ หรือฟังเพลงโปรดแค่ 10 นาที แม่ที่สุขภาพใจดีคือของขวัญที่ดีที่สุดของลูก เพราะถ้าใจเราไหว เราก็จะกอดเขาได้แน่นขึ้นทุกวัน สู้ๆนะคะแม่แม่แม่ฟ้าเป็นกำลังใจให้ค่ะ